I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ย้อนไปดู8การเซ็นสัญญาที่หงแดงเอาชนะปีศาจแดงหลังปิดดีลดาร์วินนูนเยส ดาร์วินนูนเยสนะครับย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วหลังจากที่พวกเขาเอาชนะทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแข่งขันล่าลายเซ็นแข้งรายนี้อย่างไรก็ตามนี่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวที่หงแดงเบียดปีศาจแดงคว้าตัวนักเตะที่หมายตาไปร่วมทีมได้สำเร็จ ลิเวอร์พูลทิ้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห่างแบบไม่เห็นฝุ่นด้วยการประกาศเซ็นสัญญาดาร์วินนูนเยสโดยกองหน้ารายนี้ย้ายมาสู่แอนฟิลด์เรียบร้อยแล้วหลังจากที่หงแดงเอาชนะคู่แข่งรายสำคัญของพวกเขาด้วยการทุ่มเงินถึง 85 ล้านปอนด์คว้าตัวกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยมาร่วมทีมนูนเยสตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของปีศาจแดงด้วยเช่นเดียวกันแต่พวกเขาพ่ายแพ้ในการเจรจาต่อรองเพื่อเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้ถือว่าเป็นความผิดหวังอย่างร้ายแรงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาพ่ายแพ้ในการเซ็นสัญญาต่อคู่ปรับในศึกพรีเมียร์ลีกและนี่คืออีก 8 ครั้งที่ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดการซื้อขายนักเตะ 1. ซาดิโอ มาเน่หลังจากปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้อย่างดีเยี่ยมอย่างเป็นธรรมชาติที่เซาท์แฮมป์ตันซาดิโอ มาเน่ก็กลายเป็นนักเตะที่เป็นที่ต้องการในปี 2016 และเขาก็เตรียมที่จะย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่โทรศัพท์จากเจอร์เก้นคล็อปจะทำให้เขาเปลี่ยนใจ ผมต้องการบอกว่าผมใกล้ที่จะย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆแล้วผมมีสัญญาอยู่ที่นั่น ตกลงกันได้ทุกอย่างกันแล้วเบอร์เน่กล่าวกับเดอะเทเลกราฟในการให้สัมภาษณ์กับเจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่แล้วผมก็คิดว่าไม่นะผมต้องการไปลิเวอร์พูลเพราะผมเชื่อมั่นว่าจะไปเติมเต็มกับโครงการของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์ 2. แฮร์รี่ คีเวลแม้จะก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของคู่ปรับสำคัญของพวกเขาอย่างลีดยูไนเต็ด แต่ทัพปีศาจแดงก็ต้องการตำนานนักเตะของออสเตรเลียไปร่วมทีมเมื่อปี 2003 นั่นคือจนกระทั่งลิเวอร์พูลก็ได้มีการเคลื่อนไหวโดยพอลสโคเปิดเผยว่าผมจำได้เสมอว่า2คนหรือ3คนที่อาจจะเข้ามาผมจำได้ว่าแฮร์รี่ คีเวลก็เป็นหนึ่งในนั้นและคุณก็รู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากแค่ไหน พอลสโคกล่าวกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เมื่อปี 2020 เขายอดเยี่ยมมากๆผมคิดว่าการที่เขาลงเอยด้วยการปฏิเสธเราไปและไปอยู่กับลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ทำให้เราโกรธมากขนาดนั้น 3. ฟาบินโยย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 นะครับฟาบิโยซึ่งในตอนนั้นเป็นดาวเตะของโมนาโกได้รับความสนใจจากทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการมาของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะช่วยแก้ปัญหากองกลางที่พวกเขายังคงเจออยู่แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นทีมลิเวอร์พูลที่ได้ตัวเขาไปร่วมทีมหลังจากการย้ายทีมสำเร็จดาวเตะชาวบราซิเลียนก็กล่าวกับปอปทูเขาบอกว่า ผมจะไม่ปฏิเสธว่ามีการพูดคุยกันถึง3ครั้งเกี่ยวกับสถานการณ์ของผมกับโมนาโกแต่ก็ไม่เคยมีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4. เอลฮจิ ดิยุบ เอลฮจิ ดิยุบนะครับเข้าร่วมทีมหงแดงของเชลาร์ด อูเย่ในปี 2002 โดยราคาเพียงแค่ 10 ล้านปอนด์แต่อดีตกองหน้ารายนี้ซัดไปเพียงแค่ 6 ประตูจากการลงสนาม 80 นัด และภายหลังเขาก็ยอมรับในปี 2018 ว่าเขาเสียใจกับการย้ายทีมในครั้งนี้ โดยที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็สนใจเขาในตอนนั้นอีกด้วย ถ้าผมมีโอกาสอีกครั้ง ผมจะไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือบาร์เซโลนาในเวลานั้นพวกเขาต้องการผมด้วยเช่นเดียวกัน เอลจีดิยุนะครับกล่าวกับสื่อฝรั่งเศสอย่าง RMC Sport 5. ติเอโก อาคันตารา เช่นเดียวกับฟาบิโยนะครับติเอโก อาคันตารามิดฟิลด์เพื่อนร่วมทีมของลิเวอร์พูลก็หลุดมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันในปี 2020 นั่นก็คือคำกล่าวอ้างของริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของพวกเขา เฟอร์ดินานด์เปิดเผยผ่านทางรายการ Bet Witter Five Lives ของริโอ เฟอร์ดินานด์เองในเดือนเมษายนว่า ผมพูดกับเขาในเวลานั้นเขาพูดภาษาอังกฤษได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่อยากมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่คุณก็ดูเขาตอนนี้สิเขามีความสุขสุดๆเลยที่ลิเวอร์พูล 6. เจอร์เกน คล็อปไม่ว่าเขาจะไม่ใช่นักเตะนะครับแต่เจอร์เกน คล็อปอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลที่เอาชนะคู่แข่งของพวกเขาไปได้เช่นเดียวกันการที่จะกล่าวว่าทั้งสองสโมสรมีชะตากรรมที่สวนทางกันนับตั้งแต่ที่เจอร์เกน คล็อปมาสู่ลิเวอร์พูลในปี 2015 ยังถือว่าน้อยกว่าความเป็นจริงเจอร์เกน คล็อปเปิดเผยกับ Sky Sport ว่าใช่มีความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่พวกเขาสนใจในตัวผมเมื่อ1 ปีหรือปีครึ่งก่อนแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันใช่ผมไม่สามารถพูดได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรของผมผมไม่รู้สึกว่ามันใช่ ตอนที่ลิเวอร์พูลโทรมาผมไม่มีโอกาสอื่นอีกแล้วแม้มันอาจจะเร็วเกินไปสำหรับแผนงานของผมแต่พอผมมาที่นี่จริงๆผมก็รู้สึกถึงสปิริตได้เลยทันที สำหรับผมแล้วมันเป็นการที่ทั้งสองฝ่ายเข้ากันได้อย่างดีและสมบูรณ์แบบ 7. โรเบโต เฟอร์มิโน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประสบความล้มเหลวในการต่อสู้เพื่อแย่งตัวโรเบโต เฟอร์มิโน ในฤดูร้อนเช่นเดียวกันพวกเขาตัดสินใจที่จะรอเวลาจนกว่าเขาจะเสร็จสิ้นภารกิจการรับใช้ทีมชาติบราซิลในศึกโกปาอเมริกา ในระหว่างนี้ลิเวอร์พูลได้ส่งทีมงานเจรจาของพวกเขาบินไปที่ชิลีเพื่อบรรลุข้อตกลงในราคา 29 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเงินอย่างที่ปรากฏ สุดท้ายเวอร์กิล ฟานไดค์ในปี 2018 นะครับการเซ็นสัญญากับเวอร์กิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้หงส์แดงทะยานไปคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่มันก็อาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าที่เขาอาจจะช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์ต่างๆแทน พวกเขาสนใจเซ็นเตอร์แบ็กของเซาท์แฮมป์ตันณขณะนั้น แต่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ลิเวอร์พูลเร็วเกินไปสำหรับพวกเขากับการเดินเกมอย่างรวดเร็วและไปคว้าตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จ และที่เหลือก็อย่างที่รู้นั่นแหละครับว่าเวอร์กิล ฟานไดค์เป็นตำนานของลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าหากจะบอกว่า ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์คืออยู่ในช่วงของความสำเร็จที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างมากมายในยุคของเจอร์เก้นคล็อปสวนทางกับปีศาจแดงนะครับไม่มีความสำเร็จที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยเปลี่ยนโค้ชกันเป็นว่าเล่นนะครับแล้วก็เข้าสู่ยุคมืดหรือว่ายุคใหม่ของพวกเขานั่นเอง ส่วนหงส์แดงของเรานะครับก็พุ่งทะยานจวดนะครับฤดูกาลหน้าก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.